อืม เริ่มเกือบได้ที่แล้วค่ะ หอมหอมค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ หอมพริกลาบ <laughs> ใช้พริกลาบซองสิบสองบาท อืม มันเริ่มหยดแล้วค่ะ อุ้ย อุ้ย แต่มันเล็กไป ต้องซื้อแต่ใหญ่ๆ ถ้าอร่อยลูกคงซื้อแตะให้ <laughs> อันนี้ไม่ใช่เมนูเรานะ อันนี้เป็นเมนูของลูก ของลูกซื้อมานะ แต่เขา เขาไม่ได้ทำ ทั้งเนี่ยค่ะ ทั้งสามชั้นทั้งหมูนะคะ ลูกซื้อมาทั้งนั้นเลย แต่ให้แม่ทำ <laughs> ลูกไม่มีเวลาทำงานดึก เดี๋ยวถ้าได้ที่แล้วเราก็จะเอามาเนี่ยค่ะ ใส่กระ กระทะแล้วก็เปิดน้ำใส่นะคะ อู้ฟืนเราเยอะแยะ อ้าวไม่หาย นี่ก็เกี้ยค่ะ ทางเหนือเราก็จะใช้เนี่ยค่ะ Magic Wood ใช้ติด ติดฟืนค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะเปิดน้ำใส่กระทะ แล้วก็ขูดขูดขูดคงพอแล้วเนาะ โอเค อุ้ย แล้วก็เอามาใส่ในนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเอาช้อนขูดหนังเขาออก แล้วก็ล้างล้าง ล้างเสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเอามาหั่น เป็นชิ้นชิ้น มีดไม่มี มีดใหญ่ไม่มี โดนยึดไปแล้วอยู่ข้างบน มีแต่มีดเล็ก นี่ค่ะ หั่นแล้วค่ะ นิ่มมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปตากสักแดดนึง แล้วก็เอามาใส่ในในถุงพลาส ในถุงหรือว่าใน ขวดโหล ในน้ำมันพืช ปีก่อน หลายปีแล้วเราก็ทำ เนื้อน้ำค้าง น้องเขยมาจาก แม่กลอง ตอนแรกมันว่าเค็ม ตอนหลังมันกินหมดเลย มันว่าอร่อยดี เมื่อไหร่จะทำอีก <laughs> ตกลงชุดนั้นเป็นกับแก้มไปซะหมด <laughs> อู้เยอะแยะค่ะ ไม่รู้น้องพลซื้อกี่กิโลเนี่ย ได้เยอะเลยเนี่ย นี่ค่ะ สวยงาม แล้วนี่ก็หมูแดดเดียวค่ะ แดดยังไม่ร้อนจัด เดี๋ยวร้อนค่อยเอาไปตาก สวยงาม โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ